หลายคนค่ะก็ยังมีข้อสงสัยนะคะว่าเมื่อไหร่พญานาคของจังหวัดสงขลาจะกลับมาพ่นน้ำสักทีนะคะ ล่าสุดค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีความคืบหน้าแล้วค่ะ โดยทางด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ได้มีการลงพื้นที่ตรวจรับงานงวดที่ 1 และงวดที่ 2 ขึ้นค่ะ ช่วงเช้าวันนี้นะคะเวลาประมาณ 8 นาฬิกาค่ะนายอภิชาติสารบันรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาในฐานะประธานกรรมการ คณะกรรมการตรวจรับพัสดุ ก็ได้ลงพื้นที่ตรวจรับงานงวดที่ 1 และงวดที่ 2 โครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวลานประติมากรรมพญานาคพ่นน้ำและภูมิทัศน์โดยรอบ เพื่อให้เป็นไปตามรูปแบบรายการที่กำหนด โดยมีเทศบาลนครสงขลาเป็นผู้รับผิดชอบโครงการและได้ว่าจ้างบริษัทโยธาทิพย์เอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดดำเนินการก่อสร้าง และการก่อสร้างก็แบ่งออกเป็น 3 ระยะด้วยกันค่ะ ขณะนี้ได้ดำเนินการก่อสร้างงานในงวด 3 แผนปฏิบัติการนะคะ ถึงวันที่ 13 ตุลาคม 2507 โดยมีเปอร์เซ็นต์ตามแผนปฏิบัติงาน 33.08% ปัจจุบันผลการทำงานได้ 17.34% ซึ่งผลการปฏิบัติงานล่าช้าตามแผนการปฏิบัติงานอยู่ 15.73% สำหรับการดำเนินงานโครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวลานประติมากรรมพญานาคพ่นน้ำและภูมิทัศน์โดยรอบได้เริ่มสัญญาเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2567 และกำหนดวันแล้วเสร็จภายในวันที่ 19 เมษายน 2568 รวมระยะเวลา 270 วัน ขณะนี้ผู้รับจ้างได้ดำเนินการก่อสร้างงานในงวดที่ 1 และงวดที่ 2 แล้วเสร็จโดยงวดที่ 1 มีรายละเอียดงานประกอบด้วย งานสำรวจตีผังทั้งหมด งานรื้อถอนเสาไฟเดิม ต้นไม้เดิม กระถางต้นไม้เดิม ม้านั่งเดิมทั้งหมด รวมถึงงานตอกเสาเข็มคอนกรีตอัดแรงทั้งหมด และงานหินทิ้ง หินใหญ่ รวมเป็นจำนวนเงิน 1,497,900 บาท ส่วนงานงวดที่ 2 เป็นงานก่อสร้างกำแพงกั้นดินคอนกรีตนะคะ เสริมเหล็กทั้งหมด รวมเป็นจำนวนเงิน 148,530 บาท ผลการปฏิบัติงานงวดที่ 1 และงวดที่ 2 เป็นไปตามรูปแบบรายการที่กำหนดค่ะ